สวัสดีครับ
เพราะเราไม่เข้าใจ กัน
โอ้โหพอด้วย
จึงไม่มีฉัน และไม่มีเธอ
พี่สวัสดีครับ
เร็วดิ
นู่นฝั่งนู้นไป
เพราะความงี่เง่าของเรานะเออ
พี่สวัสดีครับ
จึงไม่มีเธอและไม่มีฉัน
เพราะเรามันเจ้าอารมณ์
เฮ้ย อะไรเนี่ย
ฮะ
อะไรเนี่ย
จะเกี่ยว
สะกิดกูเหรอเนี่ย
เกี่ยวหางหน้าหาด้วยพี่
บ้าเฮ้ย
โอ้ ไอ้แม่นิสัยไม่ดีเลย
โอ้ยใส่ไม่ดี
ผมผมขอโทษแทนมันด้วยพี่
เออ
ไอ้พวกบ้านนอกของตื้อสะดือต้อ
เออ
ไม่รู้จักที่นอนที่สูงที่ต่ำนะเอามาในเมืองแทนไม่ได้เจียมตัว
เออ เออ
ไอ้ควาย โอ้ยนางมันมันต้องได้รับการศึกษาซะบ้าง
เออมันต้องอย่างมึง
วัวเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่บ้านนอกเข้ามาในเมืองเลยเดี๋ยวเขาต่อยมึงอ่ะ
เออไอ้เร็ว
โอ้ยนายสตีน คนอย่างมึงเนี่ยนะอยู่ไปมันก็โลกโลกเอาไปบ้านนอกไปเลี้ยงเลี้ยงควายปลูกข้าวนะไป
ไป
โอ้ไอ้ชิบหาย
มึงด่ามันเพื่อเนี่ยเออ
ด่ามันอะไรเอ้ผมโมโหแทนพี่เลย
ใจเย็นเว้ย
เดี๋ยวมันทำได้มันเจอหน้าพี่แล้วมันต่อยเลยโอ้โหตะขุนคนอย่างมึงเนี่ยนะ
เลวจริง
เลวชาติชั่วชาติหมาจริงๆไอ้เล็บกบ
ๆมันน่ะเหรอ
มันนั่นแหละ
เออ
เอออย่าให้กูรู้นะมึงไปทำพี่เขาอีก
เออ
นี่ถ้าเป็นผมนะ
มาทำไมวะ
เจอหน้าพี่ครั้งแรกนะมีมีดครั้งแรกแทงไส้แตกเลย